นิทานเรื่องไก่กับดวงดาว ค่ำคืนอันเงียบสงบในฤดูหนาวคืนหนึ่ง ไก่ชราตัวหนึ่งล้มป่วย และอาการก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆ มันรู้ตัวว่าคงไม่สามารถมีชีวิตรอดท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บนี้ได้เป็นแน่ มันจึงพูดกับดวงดาวว่า ดวงดาวเอ๋ย ข้ารู้ดีว่าข้าคงไม่สามารถยื้อชีวิตได้อีกต่อไป เมื่อข้าจากไป ใครจะมาส่งเสียงขันเรียกพระอาทิตย์ในทุกๆเช้าล่ะ เมื่อดวงดาวได้ยินไก่พูดเช่นนั้น จึงตอบกลับไปว่า มนุษย์ได้ฆ่าไก่เป็นอาหารมามากกว่าจำนวนดวงดาวบนท้องฟ้า และดวงอาทิตย์ก็ยังคงส่องสว่างได้ในทุกวัน ฉะนั้นการตายของเจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่นแก่โลกใบนี้เลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเขามักหลงว่าตนมีความสำคัญอยู่เสมอ นิทานเรื่องชายกับภรรยา ณ บ้านหลังหนึ่ง ชายคนหนึ่งมีภรรยาที่เห็นแก่ตัว ทำให้ทุกคนในบ้านรังเกียจ และไม่อยากพูดคุยด้วย วันหนึ่ง ผู้เป็นสามีจึงบอกให้ออกไปพูดคุยและทำความรู้จักกับคนอื่นๆนอกบ้าน เธอจึงออกจากบ้านไป ตามคำแนะนำของสามี แต่คนในหมู่บ้านรู้ถึงนิสัยที่เคยเห็นแก่ตัวของเธอ เธอได้พยายามพูดคุยกับคนแล้วคนเล่าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น แต่ไม่มีใครยอมพูดด้วยแม้แต่คนเดียว เมื่อกลับมาบ้าน สามีจึงถามว่า คนในหมู่บ้านปฏิบัติกับเธออย่างไรบ้าง ภรรยาตอบไปว่า ตั้งแต่เด็กเลี้ยงแกะ จนกระทั่ง คนเลี้ยงวัว ส่งแต่สายตารังเกียจ มาให้ฉันทั้งนั้น สามีจึงพูดตอบกลับว่า ตั้งแต่เช้าตรู่ ที่เด็กเลี้ยงแกะ ต้อนแกะออกไป จนกระทั่ง ตกเย็น ที่คนเลี้ยงวัว ต้อนวัวเข้าคอก ไม่มีใคร คุยกับเธอเลย แล้วเธอ คิดว่า จะให้คน ที่อยู่กับเธอทั้งวันในบ้าน ปฏิบัติกับเธออย่างไร ถ้าเธอ ยังไม่แก้ไข นิสัยเสียใหม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีความเห็นแก่ตัว ย่อมไม่อาจเป็นมิตรกับใครได้